สวัสดีครับคลิปนี้ MR.BABATH ได้มีเรื่องผีสั้นๆมาให้ได้รับฟังกันครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญฟังไปพร้อมกันเลยครับ เรื่อง ผีไก่น้อย ผีเจี๊ยบ ตัวเปียกวิ่งตามหลัง หลังจากที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผี และวิญญาณที่มีความน่าสะพรึงกลัวกันไปมากแล้วคราวนี้ลองมาทำความรู้จักกับเรื่องผี ที่แลดูน่ารัก น่าชัง น่าสงสาร จนหลายคนที่ฟังจนจบแล้วอาจถึงกับออกปากร้องว่าน้องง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 กันเลยทีเดียว เพราะวิญญาณที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ เป็นดวงวิญญาณของเหล่าลูกเจี๊ยบ หรือลูกไก่ตัวน้อยแสนน่าชังผีไก่น้อยคำว่าไก่น้อยในคำเมืองแปลว่าลูกเจี๊ยบเป็นวิญญาณของสัตว์ตามความเชื่อของชาวล้านนาที่ปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของลูกไก่สีขาว ที่ปรากฏตัวพากันวิ่งร้อง เจี๊ยบจ๊าบ ออกมาจากข้างทาง ในตอนแรกอาจมีลูกไก่เพียงสองสามตัว แต่พอเดินต่อไปสักพักจำนวนของลูกไก่ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพากันวิ่งล้อมหน้า ล้อมหลัง วิ่งวนอดขาวุ่นวายไปมา โดยปราศจากแม่ไก่ สร้างความวุ่นวายสับสนและคนแปลกใจของผู้ที่พบเห็นอย่างมาก บางครั้งผีไก่น้อยก็จะปรากฏตัวเป็นดวงไฟสีขาวดวงเล็กลอยตามหลังคนที่เดินทางในความมืด สักพักก็จะมีจำนวนมากขึ้น ล้อมหน้าล้อมหลังพร้อมกับส่งเสียงร้อง เจี๊ยบเจี๊ยบ อย่างไรก็ตามผีไก่น้อย ไม่มีอันตรายต่อมนุษย์ แต่ในสมัยก่อนที่ความเจริญ และไฟฟ้ายังไม่เข้าถึงถนนหนทางให้สว่างไสวเหมือนกับในปัจจุบัน ทำให้ต้องระมัดระวังผีไก่น้อยกันสักหน่อย เพราะเกรงว่าจะเผลอไปเหยียบพวกมันติดเท้าเสียมากกว่าเพราะหลังจากที่ฝูงผีไก่น้อยออกมาสร้างความตกใจเสร็จสิ้นตามที่ต้องการแล้ว สักพักผีไก่น้อยก็จะพากันสิงหายลับไปในความมืด หรือพลันหายตัวไม้มาลายสระอีปอเฉยๆเหมือนกับหมอกควันต่อหน้าต่อตากองค์คนที่พบเห็น เชื่อกันว่าผีไก่น้อยเป็นวิญญาณของลูกเจี๊ยบที่ออกเดินทางตามหาแม่ไก่ที่หายไป บ้างว่าแม่ไก่เหล่านั้นได้ถูกนำไปเชือดปรุงเป็นอาหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หลายคนเชื่อว่าที่จริงแล้วผีไก่น้อยเป็นวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นไม้ใหญ่บริเวณนั้นที่ทำการจำแลงกายกลายมาเป็นผีไก่น้อยเพื่อแกล้งให้คนเดินผ่านรู้สึกตกออกตกใจกันเล่นๆครั้งสุดท้ายที่มีคนเห็นผีไก่น้อย บันทึกเอาไว้เมื่อปีพ.ศ. สองสี่เก้าสาม บริเวณตรอกลิงหลังโรงเรียนบ้านพระนอนขอนม่วง จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็ยังไม่มีรายงานการพบเห็นผีไก่น้อยอีกเลย โดยหลายคนเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้ผีไก่น้อยไม่ออกมาให้เห็นมาจากแสงไฟตามท้องถนนที่มากขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายนี้ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดคนละหนึ่งติดตาม ให้กับช่อง MR.BABATH กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังสวัสดี